นี่คือภาพเป็น fast speed นะครับ
หน้าเป็นผู้หญิงเลย
อืมหน้าสวยค่ะ
นี่คืออาจารย์ทำอะไรบ้างครับ
เริ่มตั้งแต่เปลี่ยนเปลี่ยนโครงสร้างใส่หัวโล้นครับแล้วก็
ครับ ครับ
ค่อยๆติดทีละชิ้นนะครับใช้ใช้กาวพิเศษแล้วก็ใช้
ครับ ครับ
ชิ้นซิลิโคน
นี่คือมีน้องๆทีมงานมาช่วย
ครับ เอามีมีพวกมีผู้ช่วยครับเวลาทำทำต้องเป็นทีมครับ
ครับอ๋อนี่คือคือผิวใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อนี่ประกบไปบนใบหน้าเลยนะครับ
ครับ ก็แต่งกันไปเรื่อยๆครับ
นี่คือเบื้องหลังเราไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นเต็มๆแบบนี้นะครับ บางจังหวะเห็นมีพัดลมด้วยฮะอาจารย์ครับ คือต้องให้วัสดุแห้ง
เอ่อบางทีต้องเป่าช่วยเพราะว่ามันมีแอลกอฮอล์ผสมมันมีน้ำยาผสมเผื่อบางทีมันแสบตาเข้าตาเข้าจมูกเลยนะฮะก็ใช้พัดลมเป่าช่วยแล้วก็ต้องใช้ไดร์ใช้
อ๋อ ครับ
หน้าเขาเหมือนผู้หญิงนะ
อุปกรณ์เยอะครับ
โอ้อาจารย์ครับแสดงว่านี่คุมศีรษะอยู่ผมที่เราเห็นนี่ไม่ใช่ผมของน้องเสือ
ครับใช้วิกครับ
โอ้
ก็เขาก็เตรียมทำมาทั้งหมดครับมีการวัดมีทุกอย่าง
โอ้โหนี่ระดับฮอลลีวูดว่ะ โอ้โห
มีมีจุดมีกระ
อืม
อ๋อฟันด้วยเหรอครับ
ฟันด้วย โอ้โห
นี่คือทักษะการ body paint ขั้นสูงครับ
โอ้
และนี่คือภาพการสร้างสรรค์ผลงาน body paint ที่เนรมิตให้นายแบบของเรากลายร่างเป็นกำแพงอิฐ ซึ่งพี่ใหญ่และผู้ช่วยใช้เวลาถึง ห้า ชั่วโมง ในการพิถีพิถันทุกรายละเอียด ตั้งแต่การให้นายแบบยืนเทียบกับกำแพง ร่างเส้นอิฐบล็อก ลงสีปูน และส่วนที่ยากที่สุดของงานนี้ คือการลงเฉดสีต่างๆบนร่างกาย ให้กลมกลืนกับเฉดสีบนกำแพง ที่ไม่มีความเทากันเลย ทั้งส่วนที่เป็นสีน้ำตาลและสีเขียวของตะไคร่ ถือว่าเป็นงานที่ใช้ความละเอียดมากจริงๆ และในที่สุดผลงานเพ้นคนทั้งตัวให้กลมกลืนกับกำแพงก็เสร็จสมบูรณ์ ด้วยฝีมือของพี่ใหญ่ ผู้บุกเบิกวงการ body paint ของประเทศไทยครับ
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆ เพราะเวลาเรามีไม่เยอะ แต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับ ทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆ ฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ